ได้ฮะ ไปหาซื้อ ชุดว่ายน้ำนะครับ ชุดว่ายน้ำให้ผู้ใหญ่ ที่เคารพ โอ้คุณประวิตรคุณประวิตรไม่ต้องยืมเลย โอ้ไป <laughs> ไปดูชุดว่ายน้ำกันนะครับ เออเป็นอุปกรณ์ว่ายน้ำผมก็ว่ายน้ำ อันนี้เรามาที่โอมาตาเอกิอิชิ โอมาตาอิชิ เด็กน้อยกับแม่ สนุกใหญ่นะครับ อยู่ที่นี่มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด มันเป็น Greater City มหานครจริงๆ เด็กเขา กินแพนด้งแพนด้าอะไรของเขานะครับ นี่เจอแล้วนะครับนี่ สปอร์ต ซูเอ็น นะเดินมา จากถนนนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ก็จาก
สถานีอะไรนะเจอาร์
ตรงเรื่อยๆเลย
เจ อาร์ อะไรนะ
ชื่ออะไรวะ
เจวายสามสิบยัง
โอโอเต โอเตมาเอชิมา
วาย อาร์ สี่ โชว์อะไร
วายอาร์ซี
ไม่ เจ วาย
นี่เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินไปอีกร้านหนึ่งเพราะว่าเป็นร้านกีฬาโดยเฉพาะ แต่เราก็หยุดตรงร้านขนมก่อนเพราะว่ามันมีขนมอะไรก็ไม่ทราบนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ ต้องเดินไปทางนี้นะฮะร้านหนึ่ง ได้ไหม ได้แล้วนะครับ โอ้โหของเพียบจริงๆตรงนี้ โอ้ดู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 
สามเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เออ <coughs> เหมือนเยาวราชสำเพ็งจริงนะฮะ อืมดู โหของ เยอะมาก เยอะมากนะครับ โอ้โหนี่ยืนกินกันสดๆ
ซอยนี้ป่ะคือเครื่องกีฬา
อ่าเนี่ย swimming นะฮะ
ใช่ป่ะ
อ๋อต้องเข้าไปในนั้นนะ นี่ swimming ใช่ใช่ นี่ swimming นะ
ตรงนี้น่าจะ
นี่อันนี้กันหนึ่ง swimming อีกอันหนึ่งนะครับ
자궁에 문제가 있는가?
อืม นี่อันนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ มาจากทางนี้นะครับ เพียบเลยนะ นี่นะฮะ ของ เต็มไปหมดเลย
แล้วดูที่ใส่ของ